เคลียร์ได้เลยเน้นตับเนาะครับผม ตับหมูตับหย่อนนี่ยังเหลือมาอยู่ ครับผมหลังจากพี่เขาเอาตับหย่อนมา ก็เน้นตับเนาะ อ่า แล้วก็ รวมเครื่องในไปเลยเนาะ
เออ
พิจารณาเลยครับผม ดอกดอก ก้อยดอกจอกนะครับว่าแม่น้องจอก ร้อยหนึ่ง แล้วก็ เอาสุกเนาะ แต่ไม่ต้อง แต่ไม่ต้องอะไรนะ ไม่ต้องละเอียดก็ได้เครื่องในนะ
อ่าครับ
อันนี้เหนียวหน่อยก็ละเอียด อ่าไหนไหนมาปรุงให้ก่อนก็ได้ ครับสวัสดีครับผมเลือกได้เลยเด้อจ้าน้องละ
วันนี้ตอนสับนี่ เสียงเสียงเบานะวันนี้นะ
อ่ามีดมีดมีดคมด้วยแล้วก็
ออกมีกลมนะ
เปลี่ยนเขียงใหม่แล้วก็ลองข้างล่างด้วย
ครับผม อ๋อครับ
ก็เลยไอ้นี้หน่อย ก็เลยเสียงเงียบใช่ไหม
ครับเงียบชอบเสียงสับ
มันไม่ ชอบเสียงสับ คือเอาไม้มาจับไว้ตรงสับเสียงเลย ตอนมาถ่ายอ่ะ
ครับ
เราบอกบอกว่าขอชอบชอบเสียงสับมาก
อืม
ไม่ไม่ ไม่เน้นเลยเอาจับเสียงด้วย ได้ เดี๋ยวก็ไปของน้องลาเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ อันนี้เป็นสุกเนาะสุกประมาณนี้เนาะพอดีเนาะ นี่เอาขมหรือเอา
คน
เปรี้ยวนิดขมหน่อย
คนชอบสั่งครับ
ครับเป็นสุก
ทำมีขมหน่อย
เปรี้ยวนิดขมหน่อยคนชอบสั่งใช่ไหม
ครับคนชอบสั่ง
อันนี้ร้อยหนึ่งหนึ่งสองสามเปรี้ยวนิดขมหน่อยนะครับผม
อ่าครับ
คนชอบสั่งกันเนาะ ก็ เผ็ดได้นะหนึ่งสอง
เผ็ดได้
สาม ต้มขมบ่อครับผมอันนี้ร้อยจะร้อยห้าสิบบาทแล้วคิดไปร้อยสี่สิบบาทไปหน่อย เช็ดทำความสะอาดด้วย ร้อยสี่สิบบาทครับพ่อ เปรี้ยวนิดขมหน่อยครับผมก็ขมหน่อยก็หนึ่ง นะครับเอาที่หนึ่งนะเปรี้ยวนิดขมหน่อย นะครับผมเปรี้ยวนิดนี้อยู่ที่สองผมอยู่ที่หนึ่ง จะ balance กันพอดี ใส่เลือดสุกด้วยไหมครับ
ครับ เนื้อสุกด้วย
ถ้าใส่เลือดสุกด้วยก็จะ ตอนแรกสีก็จะประมาณนี้เนาะ
อ่าครับ
ยังไม่ได้ใส่เลือดสุก พอใส่เลือดสุกมันก็จะเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง หนึ่งสองครับผม แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ พอเราใส่เลือดสุกแล้วใส่หอมแล้วมันก็จะ แล้วแต่ลูกค้าเนาะถ้าจะใส่เลือดสุกก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใส่มันจะดูเหมือนเข้มข้นกว่า สีมันก็จะออกประมาณนี้เลยนี่เนาะ
น่ากินมากเลย
อ่าโคตรเข้มข้นนะครับ เนี่ยอยากซดน้ำนะลาบลาบลาบน้ำตกซดน้ำก็มีนะครับผมก็ใส่น้ำซุปเยอะๆซดน้ำมี
ครับ
ก็อร่อยเหมือนกันอีกเมนูหนึ่ง
อืม
แต่ลูกค้าก็เคยเริ่มสั่งแล้วลาบน้ำตกซดน้ำมีร้านหมูเริ่มมาแล้ว
อ่าฮะ โอ้
อันนี้ลองชิมดูก่อนก็ได้เนาะ
เป็นแบบไหนเนาะเนี่ยลาบลาบตกสดน้ำเนี่ย
นี่นะแต่ใส่น้ำเยอะน้ำจะนี่เลยแต่เป็นลาบแบบเนี้ยเออ
จริงเหรอ โอ้โห
อร่อยเหมือนกัน
เอาอีกแล้ว
ครับผมสุดยอดครับผม
สุดยอดครับ